หนังจบคนไม่จบครับสำหรับใครที่ได้ดู prequel ของ The Hunger Games อย่าง The Ballad of Songbirds and Snakes ถ้าเกิดว่าใครยังรู้สึกว่าไม่หนำใจ อยากรู้ลึกมากขึ้นไปอีก วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ใช่การพูดเนื้อหาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ผมเนี่ยเลือกหัวข้อที่รู้สึกว่าน่าสนใจ หรือว่าพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้ถูกเล่าในหนังครับ วันนี้เราจะมาเล่าเอง อ้างอิงมาจากหนังสือต้นฉบับเลย แน่นอนครับว่าคลิปนี้ก็จะมีการเปิดเผยเนื้อหาทั้งหมดของหนัง ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ตีตั๋วไปดูก่อนนะครับ เอาละครับไปเริ่มกันเลย หัวข้อแรกก็คือครอบครัวสโนว์ครับ จริงๆแล้วในหนังเนี่ยก็เล่าไว้ค่อนข้างโอเคครับ เกี่ยวกับสถานะของตระกูลของโคริโอเลนัสที่เคยร่ำรวย เคยยิ่งใหญ่ แต่ว่าสงครามเนี่ยพากความมั่งคั่งเหล่านั้นไป รวมถึงชีวิตของแคสซัสสโนว์ครับนายพลของแคปิตอล และก็เป็นพ่อของคอริโอเลนัสด้วย พ่อตายในสงคราม แม่ตายตอนที่พยายามจะคลอดน้อง ทำให้พวกสโนว์นั้นไร้ผู้นำ มีแค่ย่าและก็หลานสองคนครับ ตรงนี้นะหนังอธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจน ทุกคนรู้ความเป็นมาอย่างดี ไม่ต้องมีจุดอะไรให้สงสัยครับ แต่ทว่าสิ่งที่หนังบอกไม่ชัดเจนก็คือความสัมพันธ์ของคอริโอครับ คือขอเรียกชื่อเล่นแล้วกันนะครับ พูดเต็มบ่อยๆไม่ไหวจริงๆ ความสัมพันธ์ระหว่างคอริโอกับย่า คอริโอกับไทกิสครับ ผู้ที่เป็นลูกพี่ลูกน้อง ในหนังสือเนี่ยมันละเอียดครับ เราเห็นความทุลักทุเลของพวกสโนว์ได้ชัดเจน เริ่มจากที่ตัวคุณย่าเนี่ย ในช่วงเริ่มต้นของสงครามกบฏครับ ตัวแกเนี่ยยังเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ สามารถนำพาพวกเด็กๆได้ เธอมองการไกล สงครามกำลังจะเริ่มปุ๊บ เธอใช้เงินก้อนใหญ่ไปกับการซื้อถั่วมาตุนหลายลังครับ ก่อนหน้าที่พวกแคปิตอลคนอื่นๆจะรู้ตัวด้วยซ้ำ ถ้าไม่มีถั่วพวกนี้เนี่ย ทั้งคอริโอแล้วก็ไทกริสอดตายแน่นอนครับ แต่หลังจากที่สูญเสียลูกชาย ตระกูลเริ่มตกต่ำ พร้อมๆกับแคปิตอลที่เสียหายหนัก ดูเหมือนว่าคุณย่านั้นจะไม่สามารถรับความจริงเหล่านี้ได้ เธอเริ่มมีอาการหลงๆลืมๆ ติดอยู่ในภาพจำเก่าๆ ไม่เหลือความสามารถในการดูแลบ้านแล้วครับ สิ่งที่คุณย่าทำประจำก็คือ ตื่นมาร้องเพลงสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ของประเทศพาเนมทุกเช้า กับการดูแลดอกกุหลาบบนดาดฟ้าครับ ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของความสูงส่งของตระกูล คุณย่าเนี่ยปล่อยให้พวกเด็กๆสโนว์ที่ตอนนั้นเนี่ยอายุแค่ไม่กี่ขวบ ต้องเป็นคนรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆในบ้านเองครับ นี่คือความสัมพันธ์ของพวกเขา แล้วที่ว่าทำไมสโนว์และไทกิสถึงสนิทกันมาก เพราะพวกเขาเนี่ยดูแลกันและกันมาตลอดครับ ท่ามกลางความยากจนข้นแค้นแห่งสงคราม หลายคนน่าจะจำฉากที่มีชายตัดขาศพช่วงต้นเรื่องได้ครับ ผมจะพูดถึงอีกเหตุการณ์ที่ไม่ได้เล่าในหนังหน่อยครับ จะได้เข้าใจว่าแคปิตอลเนี่ยขาดแคลนขนาดไหน ในตอนที่แคลสซัสตายเนี่ยปกตินายทหารระดับสูงเวลาเสียชีวิตในหน้าที่ อย่างน้อยก็ต้องมีเงินชดเชย มีการเลื่อนยศต่างๆใช่ไหมนะครับ แต่สิ่งที่พวกสโนว์เนี่ยได้มีแค่ไก่งวงหนึ่งตัว ขนมแล้วก็แยมผลไม้เป็นการตอบแทนครับ นี่คือสิ่งตอบแทนของการรับใช้ชาติของพ่อตัวเอง ตอนที่ทหารมาเคาะประตูมอบของให้เนี่ย คอริโอไม่ได้หยุดคิดด้วยซ้ำครับว่า เออ พี่ให้ผมแค่นี้เองเหรอครับ พ่อตายทั้งคนเลยนะมึง สโนน้อยไม่คิดเรื่องนี้เลยครับแต่ว่าเด็กน้อยนั้นรีบเดินไปล็อกประตูกลัวคนอื่นจะมาเห็นแล้วก็แย่งอาหารพวกนี้ไปนี่คือ character ของเขาครับเสริมสุดท้ายเกี่ยวกับครอบครัวสโนที่อยากพูดถึงครับก็คือเรื่องนิสัยตัวเอกอย่างคอริโอเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงนะครับในหัวข้อหลังๆจะขอพูดถึงอีกสองคนที่เหลือก่อนไทกิสเนี่ยเอาง่ายๆเลยก็คือเธอเป็นคนดีแบบมาตรฐานครับอ่อนโยนไม่คิดร้ายกับใครเป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นตลอดยึดมั่นในหนทางที่ถูกต้องครับเธอไม่ใช่คนกล้าหาญแบบจะลุกไปประท้วงต่อต้านเพื่อความยุติธรรมอะไรแบบนั้นแต่เธอจะเป็นคนที่ไม่มีทางทำเรื่องที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนครับส่วนคุณย่าเธอเป็นชาวแคปิตอลผู้สูงส่งอย่างแท้จริงแม้จะไม่มีเงินเธอก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ครับคิดว่าตัวเองสูงส่งกว่าคนอื่นดูถูกคนที่มาจากเขตปกครองเอาง่ายๆก็คือเธอมองเหล่าบรรณาการเหมือนกับสัตว์นั่นแหละเธอเป็นคนที่พยายามให้หลานชายยังคงมาดความสูงศักดิ์ของสโนว์เอาไว้ซึ่งคอริโอก็ทำตามได้ดีครับพยายามปกปิดว่าตัวเองนั้นจนเขามักจะหาข้ออ้างไม่ให้เพื่อนมาบ้านเสมอแอบกินอาหารกลางวันฟรีที่โรงเรียนโดยที่ไม่ทำให้รู้สึกว่ามันมูมามมากเกินไปจากความหิวครับเวลามีใครพบเห็นเขาเดินไปอะคาเดมี่คอริโอก็ต้องแกล้งว่าคนขับรถป่วยครับอาจจะดูเป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่พอมาจากคนที่เก่งแบบคอริโอมันก็เลยน่าเชื่อถือขึ้นมาบ้างครับแต่ว่ามีแค่ไฮบอททอมเท่านั้นแหละครับที่พอมองออกประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับหัวข้อแรกของเราครับพอจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นมาบ้างไหมครับว่าคอริโอนั้นเติบโตมาอย่างไรและทำไมเขาถึงต้องชนะเกมล่าชีวิตมากขนาดนั้นเพราะถ้าเกิดว่าไม่ได้รางวัลทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้านตัวเขาตระกูลและครอบครัวจะต้องล่มสลายลงอย่างแน่นอนครับ หัวข้อที่สองก็คือเพื่อนของสโนว์ครับขอเสริมส่วนนี้สั้นๆนิดเดียวครับในหนังหรือแม้แต่หนังสือเนี่ยก็ยังดูเหมือนว่าตัวคอริโอนั้นแทบจะไม่มีเพื่อนเลยในอะคาเดมี่ครับพวกเขาเนี่ยคบหากันแบบหลวมๆหวังผลประโยชน์ก็เท่านั้นครับซึ่งมันก็ถูกครับจริงตามนั้นเลยแต่ว่าก็ยังมีจุดเล็กๆน้อยๆครับที่อยากจะเสริมเข้าไปเพราะพวกเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นกันตั้งแต่ต้นแต่เปลี่ยนไปเพราะสถานการณ์ครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าสถานการณ์พิเศษอย่างเกมล่าชีวิตมาบีบบังคับด้วยครับส่วนใหญ่แล้วเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กเคยวิ่งเล่นเคยหยอกล้อกันมีความทรงจำร่วมกันเหมือนกับเด็กๆทั่วไปนั่นแหละครับโตมาแล้วก็เหินห่างหน่อยแต่ก็ยังมีบางคนที่คอริโอนั้นรู้สึกดีด้วยนิดหน่อยครับอย่างครีเมนเซียโดฟโคดครับหรือว่าผู้หญิงที่โดนงูกัดนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาว่ากันถึงชะตากรรมของเธอต่อไปครับว่ามันเป็นยังไงโดยรวมๆแล้วที่จะสื่อก็คือพวกเขาเนี่ยไม่ได้เกลียดกันครับแค่ชิงดีชิงเด่นกันตลอดเวลาก็เท่านั้นนั่นเองครับ หัวข้อต่อมาก็อย่างที่บอกครับชะตากรรมของครีเมนเซียโดฟโคดครับหลังจากโดนงูกลายพันธุ์กัดไปครับอันนี้เห็นหลายคนสงสัยว่าเธอตายหรือเปล่าหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องทดลองเนี่ยของด็อกเตอร์กอลครับสรุปชัดๆเลยก็คือเธอไม่ตายครับฉากสุดท้ายไม่แน่ใจว่าเธอกลับบ้านมาเป็นพี่เลี้ยงร่วมเล่นเกมล่าชีวิตด้วยหรือเปล่าบรรณาการของเธอคือลิปเปอร์ครับหรือว่าพี่ยักษ์ใหญ่นั่นแหละครับแต่ว่าครีเมนเซียในหนังเนี่ยโดนกล่าวถึงน้อยไปพอสมควรเริ่มตั้งแต่ตอนที่เธอเนี่ยโดนงูกัดเลยครับทั้งตัวเธอนั้นเต็มไปด้วยน้ำหนองสีลุ้งจากรอยเขี้ยวนั้น การได้รับยาแก้ทันทีทำให้เธอนั้นรอดชีวิต แต่คลีเมนเซียยังต้องทนทุกข์กับอาการประสาทหลอน คิดว่าตัวเองนั้นกำลังถูกทอดทิ้ง อารมณ์ไม่คงที่ และเท่านั้นยังไม่พอครับ ผลกระทบด้านร่างกายก็ยังมีอยู่ ดวงตาของเธอในส่วนที่เป็นสีขาวนั้นเปลี่ยนเป็นสีแดง มีอาการตัวสั่นกระตุกอยู่ตลอดเวลา มีรอยคล้ายเกล็ดงูเป็นสีรุ้งครับผุดขึ้นตามตัว และมันก็ลุกลามไปเรื่อยๆ นี่คืออาการหลังที่ถูกงูกลายพันธุ์กัดครับ สุดท้ายครับแม้มันจะค่อยๆทุเลาลง จนเธอสามารถโผล่มาร่วมเกมในภายหลังได้ แต่สภาพของเธอใครๆก็ดูออกว่าไม่ปกติครับ มันคุ้มดีคุ้มร้าย ก็นั่นแหละครับชะตากรรมของคลีเมนเซียโดฟโคด หัวข้อต่อมาก็คืออิทธิพลของลูซี่เกรย์ต่อชาวแคปิตอลครับ เธอ popular ขนาดไหน เรารู้กันแหละครับว่าลูซี่นั้นมีเสน่ห์เตะตาคนที่ได้เห็น คนที่ได้ดูการแสดงของเธอ แต่ว่ามันมากขนาดไหนล่ะ มีหลายเหตุผลครับที่ลูซี่เป็นที่ชื่นชอบ ถ้าไม่ชอบในเรื่องราวอันซาบซึ้งที่เธอมักจะเล่ามันผ่านเพลงอยู่บ่อยๆ ก็ชอบในทักษะเสน่ห์และก็สีสันและเสียงที่เธอมอบให้ครับ แคปิตอลเองขาดแคลนความรื่นรมย์แบบนี้มานานแล้วจนกระทั่งลูซี่นั้นเข้ามาเติมเต็ม ชาวแคปิตอลเนี่ยชอบเธอถึงขนาดที่ว่ามีทฤษฎีประหลาดๆครับที่ว่าชาวโคฟวีที่เป็นนักดนตรีเร่ร่อนเนี่ยจริงๆแล้วมีรากเหง้ามาจากแคปิตอลครับซึ่งลูซี่เองก็เป็นลูกหลานของชาวแคปิตอลเช่นเดียวกัน เรื่องนี้ก็เป็น Talk of the Town ที่แพร่หลายมากครับในเมือง จริงไม่จริงเนี่ยก็ไม่มีใครรู้ครับ แต่ว่ามันสื่อให้เห็นว่าชาวเมืองเนี่ยรักลูซี่ขนาดไหนครับ อยากจะให้เธอกลายเป็นพวก ถ้าเกิดว่าเท่านี้ยังไม่พอ ยังมีอีกคนครับอย่างคุณย่าสโนคนนี้เนี่ยสุดโต่งด้านการเหยียดชาวเขตปกครองแล้ว เธอยังยอมรับเลยว่าลูซี่นั้นมีเสน่ห์เพลินตา และเสียดายที่เธอจะต้องตายในเกมล่าชีวิตครับ นี่น่าจะเป็นเครื่องการันตีถึงความนิยมของเธอที่มีต่อชาวเมืองหลวงครับ แต่นอกจากแคปิตอลแล้วเนี่ยผมคิดว่าชาวปกครองในเขตอื่นๆ แทบจะไม่รู้จักลูซี่เลยด้วยซ้ำครับ เพราะพวกเขาส่วนใหญ่นั้นไม่ได้ดูเกมล่าชีวิต หรือว่าต่อให้ดูครับก็ไม่รู้ว่าลูซี่นั้นจะสามารถเข้าไปอยู่ในใจของพวกเขาได้หรือเปล่า แบบที่ตัวละครอย่างแคทนิสทำครับ ทั้งคู่เนี่ยเป็นคนละสไตล์กัน แม้จะมีบางอย่างคล้ายกันก็ตาม ลูซี่คือเสน่ห์ ส่วนแคทนิสคืออุดมการณ์และความไม่ยอมจำนนครับ สองสาวจากเขตสิบสองเนี่ยต่างกันมากครับ ต่อมาก็คือเกมล่าชีวิตครับ หัวข้อนี้ไม่พูดไม่ได้ครับ ผมจะบอกเล่าให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมเกมล่าชีวิตมันถึงดูน่าเบื่อ รายละเอียดที่ต่างกันระหว่างหนังกับหนังสือครับ ตรงนี้เนี่ยเล็กน้อยก็จริง แต่ว่าก็มีผลต่อตัวละครลูซี่ครับ รวมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอและสโนว์พอสมควร ทำไมเกมมันกิ๊กก๊อกจัง เริ่มจากตัวนี้ก่อนก็แล้วกันครับ อันนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเกมล่าชีวิตครั้งที่สิบนี้ คุณภาพตกต่ำยิ่งกว่าครั้งก่อนๆที่คนคิดว่ามันน่าเบื่อที่สุดแล้วนะครับ จริงอยู่ว่าในช่วงแรกของเกมโหดนี้มันไม่ได้มีอะไรพิสดารเวอร์วังอยู่แล้วครับ แต่ว่าสาเหตุหลักๆนั้นมาจากเหตุการณ์ระเบิดก่อนหน้าครับ โดยฝีมือของกลุ่มกบฏนั่นแหละ ตัวแทนจากเขตหนึ่งและสองตายเรียบครับ มาคัสเพื่อนซีเจนัทเนี่ยผมก็นับว่าตายนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ลงเล่นเกมอยู่ดี เป็นที่รู้กันครับว่าสองเขตปกครองแรกเนี่ยเป็นตัวเต็งเสมอในการแข่งขัน พวกเขาแข็งแรงกว่า เพราะว่าอาหารการกินดีกว่าเขตปกครองอื่นๆครับ ในเมื่อตัวเต็งตายไป ก็เหลือแต่พวกตามมีตามเกิดแล้วล่ะครับ นี่เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมมันถึงดูเงอะเงอะงะงะ ถ้าตัวแทนเขตหนึ่งและสองยังคงอยู่ครับก็น่าจะยังมีคนสู้กับพี่ยักษ์ริปเปอร์ให้เราดูกันบ้างครับเสริมนิดนึงตรงนี้ครับเหตุการณ์ระเบิดสนามก่อนเริ่มเกมเนี่ยเหตุการณ์นี้เนี่ยสร้างความโกรธแค้นต่อพวกคนใหญ่คนโตในแคปิตอลมากครับโดยเฉพาะกับด็อกเตอร์กอลพวกเขาเนี่ยตอบโต้ด้วยการนำศพบรรณาการที่ตายแล้วเนี่ยแขวนไว้ขึ้นท้ายรถคันใหญ่แล้วก็แห่ไปรอบเมืองครับโดยมีบรรณาการที่ยังคงรอดทุกคนรวมถึงลูซี่นั่งอยู่ด้วยด้านล่างเลยครับลองนึกภาพแล้วก็ชวนหดหู่เลยไม่น้อยครับสภาพของมาคัสที่หลบหนีไปที่ถูกจับมาแขวนบนลานประลองก็เช่นเดียวกันครับสภาพของเขาเนี่ยเละเทะมากในหนังสือบรรยายว่าเขาแทบจะเหมือนศพใบหน้าถูกทำลายโดยสมบูรณ์ฟันทุกซี่แตกหักครึ่งสภาพขณะที่คอริโอยังรู้สึกทนดูไม่ไหวครับแล้วก็ลามิน่าครับเด็กสาวจากเขตเจ็ดคนที่มีทักษะการปีนนั่นแหละครับเธอปีนขึ้นไปแล้วก็เอาขวานสับคอมาคัสสามครั้งเป็นอันจบชีวิตให้พ้นความทรมานครับ ในหนังแสดงให้เห็นไม่ชัดเท่าไหร่อาจจะเพราะว่ามันอาจจะโหดเกินไปกลับไปยังสนามครับหลังการระเบิดเนี่ยก็ทำรูปทรงของมันเสียหายครับก่อให้เกิดอุโมงค์ที่มีช่องให้หลบอย่างมากมายด้วยตรงจุดนี้ครับมันปิ๊งไอเดียให้กับสโนว์ในเรื่องการปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ของสนามประลองครับในเกมล่าชีวิตครั้งถัดๆไปต่อมาเนี่ยจะพูดถึงรายละเอียดระหว่างเกมครับที่ถูกปรับเปลี่ยนไปเอาที่สำคัญสำคัญพอนะครับอย่างแรกเลยก็คือในหนังสือเนี่ยเกมไม่ได้จบทันทีหลังจากที่งูสีรุ้งของดอกเตอร์กอลถูกปล่อยออกมาครับมีหลายคนรอดชีวิตไปซ่อนตัวได้ทันแต่ว่าไม่ใช่กับลูซี่ครับตรงจุดนี้แทบจะเหมือนกันระหว่างหนังสือกับหนังครับงูไม่ทำร้ายเธอแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการประลองขนาดนั้นครับแค่ข้ามคืนเนี่ยงูสีรุ้งก็ตายแทบจะทั้งหมดแล้วครับมันไม่ทนต่ออากาศภายนอกห้องทดลองและลูซี่ทำให้เกมนี้จบได้อย่างไรครับในฉบับนิยายเนี่ยเขาบอกเอาไว้อย่างนี้ครับผมขอไล่ศพที่เธอฆ่าด้วยเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันต่างจากหนังเช่นเดียวกันศพแรกของเธอเนี่ยไม่ใช่ดิวครับหรือว่าตัวแทนจากเขตหนึ่งที่เป็นวัณโรคครับไออยู่ตลอดเธอตายเองครับในนิยายแต่ว่าเป็นวูฟฟี่เด็กน้อยนักซ่อนตัวต่างหากครับเธอคือเหยื่อรายแรกของลูซี่โดยหลังจากจบเกมเนี่ยเธอบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเลยที่จะให้เด็กน้อยนั้นกินเธอหวังว่ามันจะเป็นคอรัลครับหรือว่าแม่สาวมือคลาดแทงสุดโหดคนนั้นมากกว่า แม้คอริโอจะสงสัยนิดๆก็ตามครับวูฟฟี่น้อยเนี่ยเป็นคนขี้โรคอยู่แล้วนะครับเป็นที่รู้กันดีทั้งเหล่าบรรณาการแล้วก็คนดูครับการที่จู่ๆเธอตายไปคนก็ไม่ได้ผิดสังเกตอะไรมากมายครับ นี่เป็นแผนการเลือกเหยื่อของลูซี่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องลองคิดกันเองลองคิดภาพถ้าเกิดว่าบรรณาการคนอื่นที่แข็งแรงเนี่ยจู่ๆก็ตายลงไปครับเลือดกบปากคนก็ต้องสงสัยแน่ว่ามีการวางยาพิษหรือเปล่าเธอก็จะใช้ตลับแป้งที่เตรียมมายากขึ้นครับ ศพที่สองก็คือทริสจากเขตเจ็ดครับคนนี้ก็รอดจากงูเช่นเดียวกัน เขาพุ่งเข้าจู่โจมลูซี่แต่ว่าเธอเนี่ยสวนกลับด้วยการปล่อยงูสีรุ้งกลับไปหาครับลูซี่แอบซ่อนมันไว้ใต้กระโปรงปกป้องมันจากอากาศภายนอกครับทำให้มันเนี่ยรอดชีวิตและกลายเป็นอาวุธลับครับและคนสุดท้ายก็คือริปเปอร์ครับชายผิวดำคนที่ดูทรงพลังที่สุดในสนามนั่นแหละครับแต่ทว่าเขาอยู่ในสภาพงอนแง่นเต็มทีแล้วเนื่องจากขาดอาหารและน้ำคลีเมนเซียเด็กสาวที่โดนงูกัดไม่ยอมสนับสนุนเขาด้วยเหตุผลส่วนตัวบางอย่างครับลูซี่ออกมาหลอกล่อพี่ยักษ์ให้ไล่ตามวิ่งไปทางนู้นทีทางนี้ทีหวังจะให้เขาเนี่ยขาดใจตายสุดท้ายแล้วริปเปอร์ก็ทนไม่ไหวลงไปกินน้ำที่ขังอยู่ในแอ่งครับหลังจากนั้นเขาก็ตายเหลือแค่ลูซี่เกรย์แบรดเพียงคนเดียวเท่านั้นนี่คือจุดจบของเกมล่าชีวิตครั้งที่สิบฉบับนิยายครับ มาถึงหัวข้อสุดท้ายครับหัวข้อที่ทุกคนเนี่ยน่าจะสงสัยที่สุดแล้ว นกร้องเพลงและอสรพิษรักกันจริงไหมแล้วฉากจบล่ะหมายความว่ายังไง สองตัวละครหลักอย่างคอริโอและลูซี่เนี่ยรักกันจริงหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่การหลอกใช้กันและกันครับฉากสุดท้ายทำไมนกน้อยถึงได้ทิ้งหนุ่มเมืองหลวงไปผมจะมาเฉลยทีเดียวเลยครับ ในหนังสือเนี่ยจะบอกเล่าแนวคิดและก็รายละเอียดต่างๆชัดเจนแต่ทว่าก็ยังมีปลายเปิดเล็กๆเปิดไว้ให้คนอ่านเนี่ยคิดเหมือนกันครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนเริ่มเนี่ยก็ต้องขอไปที่จุดแรกที่ทั้งสองคนนี้เจอกันครับในฐานะพี่เลี้ยงกับบรรณาการยังไม่ลืมใช่ไหมครับว่าคอริโอเนี่ยต้องการชนะเกมนี้มากขนาดไหนแล้วก็ลูซี่นั้นอยากรอดชีวิตไปจากเกมนี้มากขนาดไหนพวกเขามีเป้าหมายร่วมกันครับความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยช่วงแรกจึงผูกพันกันด้วยผลประโยชน์ความสัมพันธ์ในช่วงแรกของพวกเขาเนี่ยก็ผูกพันกันด้วยผลประโยชน์ครับเป็นความสัมพันธ์แบบต่างตอบแทนแต่แน่นอนครับสโนว์เองก็หวั่นไหวในใจอยู่บ้างใครจะไม่ล่ะครับเมื่ออยู่ใกล้กับสาวเจ้าเสน่ห์อย่างลูซี่ความสัมพันธ์นี้เนี่ยถูกเน้นขึ้นมาอีกครับหลังจากเหตุการณ์ระเบิดของกลุ่มกบฏที่ลูซี่นั้นไม่ยอมหนีไปช่วยสโนว์ที่ถูกซากทับเอาไว้แถมไฟคลอกครับหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยความรู้สึกของสโนว์ที่มีต่ออีกฝ่ายนั้นทวีคูณมากขึ้นไปครับ ในที่สุดมันก็พัฒนาเป็นความรักจนได้แล้วก็ใช่ครับจากที่อ่านมาเนี่ยผมตีความได้ว่าสโนว์เป็นฝ่ายตกหลุมรักก่อนครับในคืนก่อนหน้าการแข่งเนี่ยฉบับนิยายเนี่ยบรรยายไว้ชัดเจนครับคอริโอแทบจะสารภาพความในใจทั้งหมดออกมาเขาพูดหมดเลยครับว่ารู้สึกกับเธอมากกว่าเป็นแค่บรรณาการรู้สึกอิจฉาแฟนเก่าที่เธอร้องเพลงให้ไม่อยากให้เธอตายด้วยแล้วก็อีกมากมายนะครับไม่เหลือคราบของนักเรียนดีเด่นแห่งแคปิตอลเลยลูซี่แหละครับคิดยังไงเธอตอบว่าเธอตอบว่าเธอไม่ได้มีความรู้สึกใดๆเกี่ยวกับแฟนเก่าอีกแล้วตั้งแต่วันที่ชื่อของเธอถูกจับขึ้นมาต่อไปนี้ในใจเธอมีแค่สโนว์เท่านั้น เป็นคำตอบที่ ดูลงล็อกอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า ในโมเมนต์นี้เนี่ยผมคิดว่ามันพูดยากครับจะบอกแบบนี้ก็แล้วกันนิยามความรักของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันครับเอาจริงๆแล้วเวลาเปลี่ยนไปนิยามความรักของคุณก็เปลี่ยนไปได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วทีนี้ลองนึกภาพเด็กสาวที่อกหักมาสดๆร้อนๆครับต้องจากครอบครัวจากบ้านเกิดถูกจับมากระทำเหมือนกับเป็นสัตว์ต้องเล่นเกม Survival ที่โอกาสรอดแทบจะเป็นศูนย์ ระหว่างนั้นมีคนมาทำดีด้วยหยิบยื่นความช่วยเหลือและก็ความหวังมาให้ คิดว่าถ้าเป็นคุณคุณจะรู้สึกยังไงนะครับก็ต้องรู้สึกอะไรบางอย่างบ้างแล้วแหละ แต่ไม่รู้จะเรียกมันว่าความรักตามมาตรฐานปกติได้ไหมนะครับความสัมพันธ์แบบต่างตอบแทนความสัมพันธ์แบบมีผลประโยชน์มันก็เป็นความรักได้หรือเปล่า อันนี้มีเครื่องหมายคำถามตัวโตๆอยู่ข้างหลังนะครับแต่ก็แน่นอนครับถึงแม้ว่ามันจะดูมีความหวานซึ้งมากมายเกิดขึ้นระหว่างคนคู่นี้แต่มันก็มีรอยร้าวเล็กๆอยู่สโนว์เองก็สงสัยเหมือนคนดูนั่นแหละครับว่า ลูซี่ทำแบบนี้เพราะว่าหวังผลประโยชน์จากเขาหรือเปล่าแค่เล็กๆเท่านั้นนะครับเด็กหนุ่มเนี่ยเคยแอบมองแล้วก็เห็นว่าลูซี่พยายามทำตัวน่ารักกับคนอื่นๆเหมือนกันครับพวกยามที่เฝ้าประตูหรือว่าคนอื่นๆที่มันน่าจะมีประโยชน์สำหรับเธอในอนาคตอะไรแบบนั้นครับ แม้ว่ามันจะไม่เท่ากับพี่เลี้ยงตัวเองก็เถอะอันนี้เนี่ยเป็นมุมมองของสโนว์นะครับอาจจะเกิดจากความหึงหวงก็ได้ มีเกร็ดเล็กๆอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเพลงที่ลูซี่ร้องก่อนคืนแข่งครับ มีท่อนที่เล่าถึงชีวิตก่อนหน้าครับเธอใช้คำนี้ฉันขายเสน่ห์เพื่อเลี้ยงตัวตรงท่อนนี้เนี่ยค่อนข้างจะคลุมเครือตีความได้หลายแบบครับแต่ว่ามันก็สะเทือนใจของสโนว์เช่นเดียวกันครับ เขาสงสัยว่าลูซี่นั้นเคยต้องขายตัวแลกเงินมาก่อนหรือเปล่าก็มีไม่น้อยนะครับโดยเฉพาะกับเขตสิบสองที่สุดแสนจะยากจนเอาจริงๆแล้วในยุคของแคทนิสเองก็มีบรรยายไว้นะครับว่ามีหญิงสาวยอมขายบริการให้กับหัวหน้าผู้คุมเพื่อแลกกับเศษเงินไปจุนเจือครอบครัวจริงๆถ้าเกิดว่าแคทนิสไม่ได้มีความสามารถล่าสัตว์หาของป่ามาบางทีเธออาจจะต้องทำอย่างหญิงสาวเหล่านั้นก็ได้นะครับสโนว์นั้นรู้สึกไม่สบายใจกับความคิดนี้ครับเขาเองกับพี่สาวไทกิสก็ผ่านความยากไร้มา โดยที่ไม่ต้องทำอะไรแบบนั้นครับแต่ว่าไทกิสนั้นตบความคิดนี้กระเด็นหายไปเลยครับ เธอพูดว่าฉันก็เคยทำนะ บางทีนายอาจจะเด็กเกินจนจำไม่ได้หรือไม่รู้หรอกว่ามันเลวร้ายแค่ไหนฉากนี้บ่งบอกว่าไทกิสเองก็เคยต้องแลกศักดิ์ศรีกับเงินเช่นเดียวกันครับก็นั่นแหละครับมันเป็นปมเล็กๆในใจของคอริโอซึ่งประเด็นเรื่องอดีตของลูซี่นั้นจะส่งผลตามมาหลายอย่างครับและต่อมาเนี่ยก็คือช่วงหลังจบเกมล่าชีวิตครับการพบกันของคอริโอและลูซี่ในเขตสิบสองทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังคงเดิมแม้ว่าจะไม่มีเกมล่าชีวิตแล้วก็ตาม ตรงจุดนี้เนี่ยเราอาจจะอนุมานได้นะครับว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นระหว่างสโนว์และลูซี่เป็นของจริงผมก็คิดว่าได้ครับที่มาจะมายังไงไม่รู้แหละแต่ว่ามาถึงจุดนี้แล้วครับพวกเขารักกันจริงๆลูซี่ไม่จำเป็นต้องหลอกล่อเด็กหนุ่มอีกต่อไปแล้ว ยังไงเขาก็เป็นแค่พลทหารยังมีคนอีกมากมายครับที่ให้ผลประโยชน์กับเธอได้เยอะกว่าดังนั้นผมจะสรุปว่านกร้องเพลงและอสรพิษเนี่ยรักกันจริงๆครับแต่ทว่ามันพลิกผันไปได้อย่างไรไปกันต่อครับขอเริ่มที่จุดๆนี้นั่นก็คือความเชื่อใจครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่ลูซี่ยึดมั่นมากๆครับในความสัมพันธ์ เธอเป็นคนบอกสโนว์ด้วยตัวเองว่าทำไมเธอถึงจบกับแฟนเก่าอย่างบิลลี่โทฟที่ดูจริงๆแล้วน่าจะเป็นคนที่ลูซี่หลงไหลครับหรือว่าเข้ากันได้มากกว่ามากกว่าสโนว์ซะอีกครับลองดูจากการที่เธอเนี่ยเอ่ยถึงแฟนเก่าในฉบับนิยายดูครับ เขาเป็นคนเจ้าเสน่ห์มีดนตรีในหัวใจเป็นคนที่มองโลกในแนวทางเดียวกันแถมผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแต่ว่าลูซี่ไม่คิดกลับไปรื้อฟื้นอีกแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างความสัมพันธ์นั้นครับ ยังจำฉากเปิดตัวของลูซี่ในพิธีเก็บเกี่ยวชื่อในงานล่าชีวิตได้ใช่ไหมครับที่เธอเนี่ยเดินเอางูไปใส่หลังของเด็กสาวอีกคนคนคนนั้นคือเมแฟร์ครับเธอเป็นลูกสาวของนายกเขตสิบสองผู้ที่ลูซี่เนี่ยเชื่อว่าแอบเป็นชู้กับบิลลี่โทปและต้องการจะกำจัดเธอออกไปจากชีวิตครับก็เลยไปบอกผู้เป็นพ่อครับให้ล็อกชื่อลูซี่เกรย์แบรดในวันหาบรรณาการนี่ก็คือที่มาของความแค้นและการอกหักของลูซี่ครับเรื่องราวมันซับซ้อนมากกว่านั้น บิลลี่ที่ตามมาเคลียร์ใจเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นลูซี่เองนี่แหละที่บงการให้เขาต้องทำแบบนี้การที่เขาไปเจอกับเมแฟร์เป็นแผนของลูซี่ตั้งแต่ต้นที่จะส่งผู้ชายของตัวเองเนี่ยไปตีสนิทกับลูกสาวนายกหลอกล่อคุณหนูเพื่อหวังผลประโยชน์ต่างๆนานาให้เธอและชาวโคบี้ครับเรื่องชื่อของลูซี่เกรย์แบรดที่ถูกจับขึ้นมาเนี่ยตัวเขาเองก็ไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำนี่คือคำกล่าวอ้างของบิลลี่โทปครับไม่มีใครรู้บทสรุปต่างฝ่ายต่างก็มีมุมมองเป็นของตัวเองทั้งนั้นฝั่งลูซี่เองก็บอกว่าบิลลี่ชอบพูดให้เธอดูแย่ตลอดอยู่แล้วแต่ที่แน่ๆก็คือมันมีผลต่อใจสโนว์ที่ได้ยินอยู่บ้างแน่นอนครับเขายังคงแอบอิจฉาบิลลี่อยู่เหมือนกันครับแถมรู้ตัวด้วยว่าอีกฝ่ายนั้นดูเข้ากับลูซี่มากกว่า เพลงต้นไม้แขวนคอหลายๆคนเข้าใจว่าลูซี่เป็นคนแต่งครับแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ครับมันคือเพลงที่บิลลี่โทปแต่งให้กับลูซี่เกรย์เขาตั้งใจจะมาง้อแล้วก็วางแผนที่จะชวนเธอหนีจากพาเนมไปด้วยกัน ต้นไม้แขวนคือที่ที่บิลลี่ตั้งใจจะนัดพบกับลูซี่ครับซึ่งสุดท้ายมันไม่เกิดขึ้นแถมลูซี่ยังใช้เพลงนี้มอบให้กับสโนว์แทนซะอีกหนังสือเนี่ยแอบทิ้งปมเล็กๆให้สงสัยถึงความตั้งใจของลูซี่ครับว่าเธออยากจะหนีไปกับบิลลี่จริงๆหรือเปล่าในมุมนี้เนี่ยมันก็ฟังเหมือนลูซี่ใจโลเลเลยนะครับอย่าเพิ่งรีบตัดสินครับสโนว์เองก็มีมุมแบบนี้เช่นเดียวกันครับมาอยู่ในฉากสุดท้ายที่บางคนสงสัยนั่นแหละหลังจากเหตุการณ์สองศพในบาร์ครับหนึ่งในนั้นคือลูกสาวนายกมันเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนสปูชตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ถูกมอบหมายให้นำปืนไปซ่อนถูกประหารพร้อมกับซีเจนัสครับตรงนี้ผมขอแทรกนิดหน่อยเรื่องว่าสโนว์เนี่ยทรยศเพื่อนเขาทรยศเพื่อนหรือเปล่าใช่ครับในสายตาของคอริโอซีเจนัสนั้นดื้อด้านโลกสวยเกินเยียวยาครับจนมันจะพาตัวเขาซวยไปด้วยแต่คอริโอเนี่ยไม่คิดจริงๆครับว่ามันจะรุนแรงถึงขั้นทำให้อีกฝ่ายต้องตายลงครับจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ตายก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่มีเรื่องการยิงในบาร์เกิดขึ้นจนนายกเขตสิบสองเนี่ยเดือดขึ้นมาครับตระกูลพรินซ์ของซีเจนัสเนี่ยรวยมากๆครับจะเห็นว่าคอริโอเนี่ยชอบพูดว่านายก็ใช้เงินพ่อนายแก้ปัญหาสิพูดแบบนี้อยู่ตลอดเลยนะครับเขาก็หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันในครั้งนี้แต่ซีเจนัสคนซื่อดันถูกแขวนคอตายไปซะก่อนครับโดยที่พ่อของเขาเนี่ยไม่ทันจะได้รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำก็ถือว่าซวยไปครับไปกันต่อจากเหตุการณ์ที่ยิงในบาร์ครับนำไปสู่การแขวนคอกบฏและก็แผนการหลบหนีของนกน้อยกับอสรพิษก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมสโนว์ถึงต้องหลบหนีด้วยครับลูซี่เนี่ยโดนหมายหัวอยู่แล้วใช่ครับแต่เหตุผลที่สโนว์ต้องหนีด้วยเนี่ยไม่ใช่แค่อยากหนีตามเธออย่างเดียวครับตัวเขาเองก็มีชนักติดหลังก็คือปืนที่ใช้ยิงเมแฟร์ครับคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้เนี่ยถูกแขวนคอไปแล้ว ก่อนตายเนี่ยหมอนั่นพูดอะไรบ้างปืนที่เป็นหลักฐานตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้อีกนานไหมกว่าพวกผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จะมาเจอซึ่งก็คิดว่าเจอแน่ครับแล้วก็โยงมาถึงตัวเขาแน่นอนคอริโอก็เลยตัดสินใจจะหนีครับเป็นสองเหตุผลประกอบกันครับรักด้วยแล้วก็จำเป็นด้วยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเส้นทางหลบหนีแห่งรักกันล่ะมีสองจุดครับจุดแรกก็คือฉากที่คอริโอเนี่ยเผลอพูดว่าชีวิตนี้เขาฆ่าแค่สามคนก็พอแล้วนั่นแหละครับจนลูซี่สงสัยขึ้นมาว่าคนที่สามคือใครชายหนุ่มเนี่ยพยายามจะเฉยๆแต่ว่ามันป่วยการครับนกร้องเพลงนั้นสงสัยอยู่แล้วครับใครกันล่ะที่ทรยศซีเจนัทได้หากไม่ใช่คนที่สนิทที่สุดที่สำคัญฉากนี้เนี่ยมันคือการโกหกนั่นเองครับ จุดที่สองอยู่ตรงฉากในกระท่อมริมน้ำครับที่ที่คอริโอเนี่ยเจอปืนที่ซ่อนอยู่นั่นก็คือจุดเปลี่ยนมันคือหลักฐานที่เชื่อมโยงเขาเข้ากับเหตุการณ์ฆาตกรรมถ้ากำจัดมันได้ก็ไม่ต้องมีเหตุผลให้เขาหนีต่อไปแล้วตัวคอริโอรู้มาตั้งแต่ต้นแล้วครับตั้งแต่ออกเดินทางเลยว่าเขาไม่ได้เหมาะกับชีวิตในป่าเลยนี่ไม่ใช่ชีวิตที่เขาต้องการเด็กหนุ่มยังมีความทะเยอทะยานรวมไปถึงครอบครัวและญาติพี่สาวที่ต้องดูแลครับตอนแรกที่เขาตัดสินใจทิ้งมาเนี่ยเพราะคิดว่าไม่มีหนทางแล้วแต่ในเมื่อมีทางเลือกเขาเองก็อยากจะกลับไปคอริโอคิดแบบนี้จริงๆครับอันนี้เนี่ยผมไม่ได้เดาขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับบอกเล่ามาจากหนังสือเป๊ะๆเลยเขากำลังคิดว่าจะเกลี้ยกล่อมลูซี่อย่างไรแต่ว่ามันช้าไปแล้วครับเธอหายไปแน่นอนครับว่ามันเป็นผลจากการที่เขาเนี่ยโกหกเธอก่อนหน้าครับแต่ว่าสถานการณ์มันยิ่งเลวร้ายลงเมื่อคอริโอตัดสินใจตามหาเธอพร้อมกับปืนในมือณจุดนั้นเนี่ยเขาลังเลครับเพราะนอกจากปืนแล้วลูซี่ยังเป็นคนที่สามารถเชื่อมโยงเขาเข้ากับเหตุฆาตกรรมได้ คอริโอถามตัวเองครับว่าคิดว่าลูซี่จะหักหลังไหมเขาคิดว่าไม่ครับแต่เขากลัวว่าถ้าลูซี่หนีไปแล้วเกิดถูกจับถูกทรมานและสอบสวนบางทีชื่อเขาอาจจะโผล่ขึ้นมาก็ได้ครับอาจจะดูแปลกๆนะครับทำไมคิดแบบนี้กับคนรักแต่สโนเนี่ยสันดานของเขาเป็นคนที่คิดคำนวณได้เสียในหัวอยู่แล้วครับแก้ไม่หายอย่าลืมนะครับว่าเหตุการณ์ในวันที่พ่อตายแล้วทหารส่งของมาให้ที่ผมเล่าในตอนแรกครับความคิดแรกที่คิดไม่ใช่ว่าได้น้อยจังแต่กลัวคนอื่นจะมาแย่งสิ่งที่มีน้อยมากๆอยู่แล้วครับสิ่งนี้เนี่ยอธิบายความเป็นคอริโอเลนัสได้ดีเลยครับความไม่ไว้ใจเริ่มก่อตัวขึ้นครับฝั่งลูซี่อาจจะแตกสลายไปแล้วตั้งแต่การโกหกเธอเลยแกล้งบอกว่าจะไปเก็บแคทนิสแล้วหายไปแต่ฝั่งคอริโอเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นครับในห้วงนาทีนี้เนี่ยความคิดด้านลบต่างๆเริ่มถาโถมเข้ามาคอริโอจำคำพูดเตือนของย่าระหว่างเกมล่าชีวิตได้ดีครับ ย่าเนี่ยเหมือนจะดูออกว่าเขาเนี่ยหลงรักนกร้องเพลงย่าเขาพูดว่าสโนแกยังเป็นแค่เด็กหนุ่มส่วนแม่หนูนั่นเนี่ยอายุสามสิบห้าแล้วแม่เฒ่าเนี่ยเปรียบเปรยเอาไว้แบบนี้ครับย้ำเตือนว่าลูซี่ไม่ใช่เด็กสาวไร้เดียงสาแบบที่ตาเห็นครับถึงแม้อายุจะน้อยแต่ความคิดและสิ่งที่อยู่ข้างในไม่ธรรมดาครับยิ่งมาโดนงูใต้ผ้าพันคอของแม่ที่ทิ้งเอาไว้เนี่ยกัดก็ยิ่งไปกันใหญ่ครับเขาเตลิดไปไกลเลยเขาตระหนักได้ว่าอีกฝ่ายคือหญิงสาวที่ใช้ยาพิษใช้งูหลอกล่อคนที่ใกล้ตายในเวทีประลองมาแล้วนะ เธอคือผู้พิชิตแห่งเกมล่าชีวิตของจริง และเขาจะเป็นรายต่อไปถ้าไม่ระวัง แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เธออันตรธานหายไป คอริโอที่รู้สึกว่ามีอาการวิงเวียน อยากจะอาเจียน รีบกลับไปยังเขตสิบสองครับ เพื่อหาหมอมาแก้พิษจากงู แต่ว่าไม่ต้องครับ งูนั้นเนี่ยไม่ใช่งูพิษ คอริโอตอนแรกก็ไม่เชื่อครับ เพราะเขารู้สึกไม่ดีจริงๆ แต่หมอเนี่ยยืนยันอาการต่างๆ ว่าอาจจะเกิดขึ้นจากเรื่องอารมณ์มากกว่า ก็ประมาณนี้แหละครับ ช่วงจบที่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ในหนังเนี่ย ผมเนี่ยก็ลองมาเล่าให้ฟังกันอย่างชัดเจนก็แล้วกันครับ ต่อมาเนี่ยลองตีความกันครับว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากอะไร รักกันจริงไหม ในความคิดของผมก็คือรักกันจริงครับ แต่ความสัมพันธ์นี้มีความแตกต่างกันอยู่ จะบอกว่าไลฟ์สไตล์ของพวกเขาต่างกันก็ได้ครับ อันนี้คือหนึ่งปัจจัย ไม่งั้นสโนว์ก็จะไม่มีความคิดอยากกลับเขตแน่นอนครับ ภาระหน้าที่ก็ส่วนหนึ่ง แต่ที่สำคัญจริงๆ แล้วก็เป็นจุดแตกหักก็คือความเชื่อใจของทั้งคู่นั่นแหละครับ มันหมดสิ้นลงแล้ว คอริโอโกหกเธอเรื่องซีเจนัส บางทีถ้าเกิดว่าเขายอมสารภาพ ลูซี่อาจจะรับได้ก็ได้ครับ อย่าลืมว่าตัวเธอเองก็ไม่ได้มือสะอาดอะไรมากมายอยู่แล้ว แต่ว่าการโกหกคือทางเลือกที่เลวร้ายที่สุดครับ ทำร้ายยังไม่พอ หลังจากที่ทำพลาดครับ คอริโอก็ถูกความคิดของตัวเอง ความระแวงเข้าครอบงำ มันจะมีเหตุผลอะไรให้ลูซี่รออยู่แถวกระท่อมครับ รอให้อีกฝ่ายถือปืนมายิงเหรอครับ ทำไมไม่หนีไปเลยตั้งแต่แรก ไม่ต้องมานั่งวางกับดักอะไรด้วยซ้ำ เราจะมองจุดนี้ครับว่าลูซี่เผื่อโอกาสเล็กๆให้กับเด็กหนุ่มได้แก้ตัวอีกครั้งหรือเปล่า ซึ่งคอริโอเองก็ปฏิเสธมันด้วยความคิดในหัวครับ พร้อมกับปืนในมือ ถ้าเกิดว่าเขาวิ่งออกไปโดยที่ไม่มีปืนในมือ อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับ แล้วงูที่ลูซี่ใส่ไว้ในผ้าพันคอ ทำไมถึงไม่มีพิษ เธอหางูไม่ได้ หรือว่าไม่ต้องการจะฆ่าคนรักกันแน่ ยังมีคำถามปลายเปิดติดอยู่เล็กน้อยครับ แต่ที่แน่ๆ เส้นด้ายที่ผูกกันระหว่างนกร้องเพลงและอสรพิษได้ขาดลงหมดสิ้นแล้ว ทั้งคู่แยกกันไปเดินตามทางของตัวเอง นี่คือจุดจบเรื่องราวความรักครั้งนี้ครับ คิดยังไงกันบ้าง ผมมองว่ามันก็เหมือนความรักจริงๆของคนปกติเลยนะครับ ในวัยเดียวกัน สโนว์เนี่ยอายุสิบแปดครับ ลูซี่อายุสิบหก ก็เด็กมหกเป็นแฟนกับเด็กมสี่อะครับ ตัวเราเองในวัยขนาดนั้นเนี่ยก็น่าจะเคยผิดพลาดเรื่องความรัก แล้วก็ตัดสินใจเรื่องโง่ๆมามากมายครับ เรามามองย้อนไปทีหลังเนี่ยเราก็รู้สึกนะครับว่าเราทำพลาดไป เคยปฏิเสธโอกาสที่จะแก้ไขกว่าจะรู้ตัวเนี่ยทุกอย่างมันก็สายไปแล้วครับ คล้ายกับเรื่องราวในนี้หรือเปล่า ขอเสริมอีกนิดก็คือลูซี่เนี่ยหายไปเลยครับ ไม่มีใครรู้ชะตากรรม ส่วนสโนว์ก็กลายมาเป็นอย่างที่เรารู้กันครับ หนึ่งในผู้นำที่โหดเหี้ยมที่สุดของพาเนม แต่ว่าปฏิทานความรักของเขาก็เปลี่ยนไปครับ คอริโอตั้งใจเอาไว้ว่าจะไม่ยอมให้ผู้หญิงหน้าไหนมาทำให้เขารู้สึกเหมือนกับลูซี่อีก สโนว์ไม่ชอบตัวเองตอนมีความรักครับ รู้สึกว่าตัวเองนั้นโง่ อ่อนแอ แล้วก็ไม่เป็นตัวเอง ถ้าเกิดว่าเขาต้องแต่งงาน เขาจะเลือกอยู่กับคนที่ทำให้เขาไม่รู้สึกหวั่นไหวครับ แล้วก็นี่คือบทสรุปด้านความรักของตัวละครที่ชื่อว่าคอริโอเลนัสสโนว์ครับ จริงๆแล้วขอแซวหน่อยนะครับ เนี่ยจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสโนว์ถึงเกลียดแคทนิสนักหนาครับ คือมันยั่วมือจริงๆนะครับ ชื่อก็เหมือนของพื้นเพที่เขากับลูซี่เคยมีความหลังด้วยกัน แถมยังมาร้องเพลงที่ลูซี่เคยร้องให้ฟังอีก แม่ มันจะเขี่ยฟืนเก่าอะไรขนาดนั้นครับแล้วก็ยังมีเรื่องนก Mockingjay นะครับที่เราเห็นในเรื่องก็เป็นหลายๆสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องไม่ดีนะครับสำหรับนก Mockingjay เรียกว่าขยี้ใจดำซะสุดๆครับและเมื่อมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยการตัดสินใจบางอย่างก็เลยไม่เหมือนเดิมครับจากลูซี่มาถึงแคทนิสบางทีสองอย่างนี้ครับอาจจะเป็นแค่สองอย่างที่คนอย่างสโนว์นั้นทำผิดพลาดในชีวิตก็ได้ครับ บางทีถ้าไม่มีเรื่องราวระหว่างนกร้องเพลงและอสรพิษวีรสตรีแห่งพาเนมก็อาจจะไม่เกิดขึ้นด้วยก็ได้ครับใครจะไปรู้วันนี้หมีมูฟวี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ